นี่ค่ะ สถานการณ์ข้างนอกค่ะ
ต้องถามเจ้าหน้าที่ว่าเหนื่อยไหมครับ ไม่จบไม่สิ้นนาทีเนาะ ต้องถามว่าเหนื่อยไหม
ก็เหนื่อยกันไปตามๆกันนี่แหละ
ขอบคุณค่ะพี่สมร
โอเคไปอยู่กับน้าต่าย
โทรแล้วค่ะ น่าจะโทรแล้ว
มาถึงตอน6 โมงตรงนะ
เดี๋ยวจะเอาใส่ขากล้องตัวนี้
ตอน6 โมงตรงนะฮะทุกท่านตอนนี้กำลัง
ชึบ
มีเจ้าหน้าที่คนหนึ่งก็เฝ้าอยู่บริเวณด้านหน้านะครับ
มาแล้วค่ะ ตาชาญมาแล้ว นี่ตาก็มาค่ะ ตาชาญก็มา
เข้าไปด้านในก็แสดงความบริสุทธิ์ใจนะฮะเราจก กระเป๋าดูแล้วนะฮะว่าไม่มีอะไร
โทรหาทนายแล้วเหรอวะ
ติดใจเรานะก็กำลังตรวจค้นบริเวณด้านในครับมั่นใจว่าเรา จะรู้ว่ามาอีก ตอนนี้เรายังไม่รู้เลยนะว่าเป็นหมายค้นของอะไรนะยังไม่ทราบเลยนะครับ ถ้าใครรู้ก็เม้นมาบอก
ผมไม่มีแมสอยู่คนเดียวด้วยนะ
ค่ะ น่าจะหาแมสใส่ด้วยนะ อันตราย
ใส่ด้วย
อย่างอื่นไม่ได้
อันตราย
ก็มารับ บิณฑบาตพระเมื่อเช้าก็เลยเห็นเลย อะไรกัน
อะไรที่ทนาย
ไม่มีอะไรหรอกเพราะเราบริสุทธิ์ใจอยู่แล้ว ถ้ามีหมายศาลค้นก็ค้นไปตามหมายศาลนั่นแหละ ก็ ตาพูดเลย
ตาชาญเข้าไปได้ไหมไม่ได้นะคะ
หมายค้นมา
เพราะว่าวันนี้ป้ากับลุงก็อยู่ ตาเข้าไม่ได้นะคะ
ตามหมายแหละ
เพราะว่าวันนี้ลุงป้าก็อยู่ก็เลยไม่ได้เข้าไปนะคะ
เขาอยู่ของครอบครัวข้างใน
ใช่ แล้วก็มีผู้ใหญ่ก็อยู่ค่ะ ผู้ใหญ่อยู่ข้างใน
ข้างใน
ญาติเข้าไม่ได้นะคะ มีแต่เจ้าของบ้านแล้วก็ผู้ใหญ่เข้าไปได้เท่านั้นนะคะ
สวัสดีทุกท่านเลยนะครับ
คู่กรณียายรองนะคะ เห็นไหม
คู่กรณียายรอง
ท่านก็มาตามหมาย มาตามหมายศาล
ก็
เขามาเขารู้ไวกับเรา
ใช่ก็เหมือนว่าเขารู้ไวเกินเพราะว่าขนาดน้าต่ายยังไม่รู้เลย
ใช่
ดูจากไลฟ์สดพี่เสือนะของหนูน่ะ
อืม
เพราะหนูกำลังจะกลับ
ใช่
กรีดยางเสร็จแล้วจะกลับบ้าน
ไม่หนูขับรถมาตอนเช้าหนูเห็นเขามา
อืม
จอดอยู่ตรงนี้ มาตั้งแต่เช้าเลยทำไมรู้ไวกว่าหนูก็ไม่รู้
ใช่ แล้วก็มีช่องเดียวด้วยนะที่มา
ใช่
อืม
มี
มีมาอีกเหรอ อ๋อ
อยู่กรุงเทพยังมาได้
อืม
นู่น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 ไปตาย
ไม่อันนั้นมันเขาอยู่นี่แล้ว
อันนั้นคือใคร
เขาอยู่นี่ตั้งนานแล้ว
อ๋ออยู่นานแล้วเลย
มาเรื่องอะไรกันนะไม่รู้ค่ะมีหมายค้นมาค้นบ้านลุงนะคะแต่ว่าไม่รู้ว่าหมายอะไรนะคะ
นี่นะคะเอากล่องเครื่องมือนะคะ เข้าไปตรวจนะเก็บหลักฐานนะคะ
นี่ ลังน่าจะลังตรวจนะคะ
ล้างตรวจนะคะล้างตรวจนะคะ ผลตรวจ เอาไปตรวจ DNA
อืม
นะคะเอาไปตรวจ DNA กันโอเค
เกิดอะไรขึ้นนะแต่ ป้าแตนป้าไลฟ์สดบอก
ไลฟ์ในยูทูบ
บอกทนายยังบอกทนายแล้วบอกรู้แล้วค่ะทนายรู้แล้วค่ะ
นิกกี้ก็
นิก
นิก กี้ก็ชอบ
สถานการณ์รวมๆค่ะข้างนอก นี่คือข้างนอกค่ะ
ไม่มันอยากเข้าบ้านให้มันเข้าได้ไหมเนี่ย
นี่คือข้างนอก
ฮะ กลัวคนเข้าด้วย หมาก็ยังไม่ต้องให้เข้านะ
น็อตน็อต น็อต
อืม
ส่องกล้องใส่หน้า
จ้ามาเจ้าของบ้าน มัน
ย่าชิ
โอ้ขนาดเมื่อคืนมีรถมาจอดหน้าร้านหนูมันยังไม่เห่าเลย
กล้องเวลาส่องอย่าส่องใส่หน้าคนเยอะ
อืม
ตี 2 อ่ะ
อืม ทีมทนายรู้แล้วค่ะอ๋อค่ะ
เอ้ยเอ้ยนิกย่า
จะ
ที่
มาในบ้านลุง
เหมือนกระรอกเนาะ
มีกล้องไหมมีค่ะมี
ได้
ในบ้านลุงก็มีกล้องนะคะ
มันอยากออกมาวิ่งเล่น
เหมือนกระรอกเลยนะเนี่ยดูเขาใส่หาง
ใช่ค่ะให้ YouTube ถ่ายอยู่ค่ะแต่ว่า
นอนอยู่แล้ว
ถ้า YouTube เข้าไปเยอะเกินไปมันก็จะเป็นการรบกวนเจ้าหน้าที่เขานะคะก็เลยให้ YouTube ถ่ายแค่ข้างนอกค่ะนี่เห็นไหม นี่ YouTube จะถ่ายข้างนอกนะคะเพราะว่าถ้าเข้าไปหลายคนมันจะกลายเป็นวุ่นวายนะคะกลายเป็นวุ่นวาย
ลงคลิป
นี่อันนี้ หมายตรวจค้นเพิ่มเติมนะคะ
เป็นไงครับพี่อ๋อ
ถ่ายวิดีโอไว้นะคะ
พี่อ๋อเป็นไงครับตื่นยังครับพี่อ๋อ
เรามีสิทธิ์จะถ่าย
ยังเลยเนี่ย
ใช่ค่ะป้าก็น่าจะถ่ายน่าจะถ่ายนะ
กล้องไลฟ์สด
ป้าไลฟ์สดใช่ไหมพี่นัทข้างใน
เดี๋ยวจะลง
ป้าน่าจะ
มีเรื่องแล้ว
ไม่ไลฟ์แล้วป้าน่าจะ
ถ่ายคลิป
ถ่ายคลิปเพราะว่าป้าทำคลิปป้าขึ้นไลฟ์ไม่ทันอ่ะ
นะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะครับป้าน่าจะไลฟ์สดอยู่นะครับนะฮะ
ทำคลิปนะป้าน่าจะทำคลิปอยู่นะ
อ๋อทำคลิปใช่ไหม อืม
น่าจะขึ้นไลฟ์สดไม่ทัน
ครับนะฮะ ก็เป็นกำลังแรงใจให้ป้ากับลุงกันนะครับนะ บรรยากาศโดยรวมประมาณนี้ครับผม
ถ้ามีอะไรนะพี่นัทอุ้มอยู่นะพี่นัทจะรีบ นะคะ
ก็เต็มร้อย
บรรยากาศรวมๆด้านนอก
จะเอาของ
กับแม่ผู้ใหญ่อยู่ ข้างหลัง
ก็แค่นี้
ใช่ค่ะแล้วก็พี่เพชรก็อยู่ข้างหลังใช่ไหมพี่แอนพี่
พี่เพชรอยู่ข้างหลังค่ะ
ใช่ค่ะพี่เพชรอยู่ข้างหลัง
พี่เพชรอยู่ข้างหลังกล้องพี่นัทก็อยู่ข้างหลัง กล้องพี่นัทอยู่ข้างหลังนะคะ
บรรยากาศรวมๆด้านนอกค่ะยูทูบเบอร์ก็ยังไม่เยอะเท่าไหร่
ต้องใช้พวกหลักฐานนะ
กล่องเก็บหลักฐานค่ะ เดินไปรอบๆบ้านด้วยค่ะน้าต่ายค่ะแต่ว่ารอบๆบ้านป้าก็มันคือเขามีรั้วแล้วนะคะบ้านป้า ประตูด้านหลังก็จะมีแม่ผู้ใหญ่แล้วก็พี่เพชรแล้วก็พี่แอนนะคะ
ก็เป็นเครื่องตรวจพิสูจน์หลักฐานอะไรประมาณนี้
สงสัยตำรวจเมืองไทย มาขนอะไรไปอีก น่าจะไม่ได้ขนไปนะคะเขาน่าจะเก็บพิสูจน์หลักฐานอะไรสักอย่างนะคะ ใช่ค่ะให้เขาเอาที่สบายใจเพราะว่าเราก็จะได้พิสูจน์ตัวเราเองด้วย ค่ะเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ของน้าต่ายกกอกนะคะก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะคะขอบคุณค่ะสำหรับคลิปนี้